Terima kasih telah menonton! <coughs> สบายดี Good morning Good morning from ว so ังเวียงสบายดีทักทายยามเศร้จากวังเวียงเด้อเพื่อนๆเด้อบ่มีหยังหลายดอกมาทักทายตอนเศร้จนไก็ไปแล้ว Hi, Stephen. Hi, brother. Good morning. Good morning, Stephen. Good morning from Wang How are you today, Stephen? I'm fine. I'm fine. Thank you, brother. I'm fine. M five M five. Thank you. Master, salamas salamas Thank you, thank you. Thank you. Oh, Stephen, I'm sorry. Yo, sabadi, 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 sabadi dukun sabadi. Sabadi, sabadi tan sao. Sabadi, tak sebadi sabadi jak wang wiang deh. Good morning, Stephen. Good morning, brother. Good morning.

Sebagai you're to put ball. ออกไปบึงอยู่มุนนอกเนาะ ฟังเพลงบอก <laughs> ฟังเพลงบอกว่เพลงอย่างนั้นจะนายกไปแล้วนายอินขอบใจเลยไม่ตุนี่มาไล่สดมาชมบรรยากาศยามเศร้าขอบใจหลาย จะได้ไปกินขเขาก็จะออกไปละจ้ะบึ่งหมอกด้อหมอกอยู่คูอหนึ่งหมอกได้หลึง,มงมไม่หมอก,มอกไม่หมอกหมกเงีนชา้า โอ้นายอินฟังเพลงบ่นายอินฟังเพลงบ่ตามสบายเด้อจากนายแม่ต์มี่ก็ไปแล้วสตีเฟ่นอันสอร์รี่ไอไอดิ้งไม่ติดไปลงลึกอะไงขอความของสตีเฟนนะ I'm that close up, I'm gonna keep that Stephen, I'm sorry, my brother. I did it on purpose. สบายี sea, ่เล็กสบดีสบายี่เล็กสบดีสบียี่เล็กสบายขอบใจสบายี่เล็กสบายสบายขอบใจขอบใจพี่เล็กสบายดีบ่ เจนนายมันนุออ่ยก,ก็ไปแล้วพี่เล็กมาถักทายสบายดียันเศร้าจนนายก็ไปแล้วจนนัยก็ไปอัมน้ำกินข่าวแล้วหายดีหรือ,อยังจ้าไข้แล้วจ้าไข้แล้วอัพพา,าตัดตัดไม่เย็บแล้วจ้าตัดไม่เย็บแล้วก็วันจันทร์ก็เปิดธรรมดาได้แล้วบาดแ,แห่งแพ้แห่งละก็เลยมาพักผ่อนอยู่วังเวียงอยู่ตะเฮือนนายพี่เล็กกบใจลายสบายดีน้องพิมคิดถึงคิดถึงกันสบายดี ิดถึงคิดถึงพิม์สบายดีบอพิมพ์พิมพ์มสบายดีมากมันแดดเด้เด้อมันอ่านบอเห็นขอบพรมันแดดแบบหนึ่งขอบใจเด้อพี่เล็กขอบใจเด้อพิมพิมกับพี่เล็กดีจ้า พิมพ์อ้าวเป็นอะไรคุณพี่ตุ้นุย้ยอ้าวพิมพ์บ่หูบ่แม่ตุ้นุ้ยผ่าตัดแม่ตุ้นุ้ยผ่าตัดอ่าเนื้องอกผ่าตัดเนื้องอกลังมือเนาะเย็บสิบสิบเออเย็บสิบห้าเข็มพิมพ์โอ้พิมพ์บ่สบายบา่พิมพ์เป็นอย่างเศร้าไปไปเดอ้อแม่ตุ้นุ้ยก็เย็บ ผ่า,าตัดพิมพ์เป็นก้อนก้อนก้อนเนื้อก้อนเนื้องอกหลังมือนะผ่าตัดได้สองอาทิตย์น่แล้วขอบใจขอบใจพิมพ์คือการขอบใจรักษาสุขภาพจ้านายก็ไปแล้วเจ้ามาแวะถักไทยสบายดีอยู่วางเวียงเด้อเมตุนี่มาพักผ่อนอยู่างเวียงจ้นายไปกินข่าวเศร้าเลยแวะทักไทยเนาะมาถ่ายมันในมือซ่ามันม,ม,นมีมันมีหมอกอมพูกันเลยมาถ่ายเนาะ หายเร็วค่ะโดยโดยคือกันเด้อหายไวเด้อเจ้าพิมพ์เป็นยางพิมพ์ักพนอนะลายเด้อพี่เล็กสบายดีผมก็เห็นพี่เล็กโดนโดนแล้วเนาะแมตุนุอีกับบัได้ไปหาพี่เล็กเด่นกลับเอาไว้กับเมื่อบ้านก่อนแมตุนุ่บัวได้เอาคอมมามันมีแต่มือถือเจ้าช่วงนี้กับบได้เข่าไล่ให้กัมาเริ่มเข่าไล่พี่อนันต์มาขึ้นนี่เนาะมือมันคข่แดแลลวมันจะเริ่มเข่าไล่เพื่อนๆเนาะคึอนอดเนาะบัได้ไปหาเพื่อนๆโดนโดนละ ผ่านมาไม่แต่ไปในกองคลิปเนาะนเถอก็หายร้านสาวไปได้ตัวเองไปได้แต่ว่าเมื่อคืนลองลองเขาไหลลองเขาไปกดไปสัตว์มึงก็คือว่าบ u เจ็บเป็นใดมือเนาะคือว่าสิได้แล้วเจ้าขอบใจเอ้อสีนั่นดวงใจขอบใจหลายขอบคุณหมากหมายสวยๆค่ะบรรยากาศวังเวียงอานาน้องพิมพ์อยู่ังเวียงต่าเมื่อวานนี้ไปไป,ไป,ไปถํำไปบนขาวโขนสลิงต่อนนี่มันอยู่ หนาโรงแรมเนาะมันจะบ่เห็นมันไกลมันมีภูทางหนาคุณเนาะขอบใจหลายขอบใจเดอ้อพี่เล็กขอบใจน้องพีมมี่ไพเรนน้องสเฟนเนาะแล้วก็เนาะนายอินขอบใจเดอ้อแล้วก็ทุกท่านทุกคนเนาะแม่ตุ้มนี่ชิบไปคนเด้อเพื่อนเด้อสิปไปอาบน้ำก่อนแล้วก็สิไปกินข้าวเศร้า บายบายไปก่อนเด้อพ um> ี่เล็กบาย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 พิมบาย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 สตีเฟนบาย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 นาอินบายบายไปแล้วเด้อไปอาบน้ำกินข้าวก่อนสตีเฟนเมตุนุยลงไปหลบข้อความเราเนาะบาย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 พี่เล็กบายบายอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่เล็กเด้อจินฮอดทุกคนบาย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 เจ้าบายบายนาอินบายบาย นาอินฟังเพลงคุณบุหัวไปต้นน้สิไปแล้วเนาะ Stephen บ y e bye my brother bye bye รักษาสุขภาพเบื่จ้าจ้าคือกันขอบคุณค่ะพี่เล็กพี่เล็กคือกันเดอสต Stephen bye bye อะนาพูดจักสื่ออย่างบิวซั u บ b วซับ y e bye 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 Salamus Salamus bye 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 ไปแล้วเนอะ bye bye เจ้าขอบใจหลาย bye bye biết được đấy bạn ơi